โอ้โห เอาบ่แม่นของพี่วัดตอนนี้
เอาถ่ายคลิปมานี่
สวัสดีครับถ่ายคลิปไปดิโอ้ยบ่ได้คลิปลงเลยมื้อนี้
ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ก็บ่ทันได้คลิปจักเทื่อ
เป็นยังไงครับพี่อาจูวันนี้
สวัสดีสวัสดีครับโอ้มื้อนี้หมานครับป๋าช่วยแจก
อืม
ศิลปินกับแดนเซอร์ป๊านี่ครับ
ยังว่าอยู่ ป๋าช่วยช่วยค่าน้ำมัน
แม่นครับ
ได้สองร้อยพอดีเราบ่ร้อยว่าได้สองร้อยอยู่
อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ เอาบ่เอา
เอา
<laughs> เอาแดนเซอร์เขาคือเป็นจั่งซี้คือนางเบิดสภาพแท้เขาต้องยิ้มเด้เออเขาต้องยิ้มเด้
เมื่อย นั่นๆมานะถ่ายอยู่
เมื่อย
เข้าไปหาได้บ่
ยิ้มจนเหงือกแห้ง
ได้ทำไมจะไม่ได้
โอ้โห สาวสวย
สุดเลย
โอ้ปาด
ครับ
ปาด
คือเหลือมสาย
สะอ่อนเด้สะอ่อนคว้าเพิ่นนี่ปาดบ้านเออ
เอา จักเล็กก็อยู่ฝั่งภูเขาแจกคนละเช้าบาทเลยบ่สุกคน
เออ
เอา
เฮ้ยกูว่าเอา
เออมัน
เดี๋ยวนะ
อย่างละอีรอด
เมื่อกี้เมื่อกี้ไปยังพากันจูงมือกันไปจูไปยัง
อุ้ม ฮะ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ได้ครับ เห็นมาน้องมาเดี๋ยวครับอะไรครับ มันถือไฟหนึ่งสองหนึ่งสองขอบคุณครับผมขอบคุณครับครับ พี่น้องครับผมขออนุญาตครับผมมาแล้วบัดนี้
เก้า
มานบ่
แล้วค่อย แล้วค่อยเอาโทรศัพท์ขึ้นมานำซะ
ฮะมานบ่มื้อนี้
เป็นอันที่คือดอกบ่ได้ทาย
เข้าใจ
อันก็พ่อ
อ้าวสู้คือสีกันนี่
เก้าโมงแม่นบ่เขาจังลงได้
สู้คือสีคือกันเนี่ยบัดนี้
อ่ะบอไปหยังลงเลยนี่ อันนี้ลงเลยลูก
มานะ
ครับ
เมื่อกี้กับพี่อาจูพักกันจูมือกันไปไส
ว่าจะไปร้องเพลงกันแล้ว
เอ้อบ่ได้ลองจักเทื่อติ
แม่นฉันคอยฉันคอยรู้ไหมฉันคอยรู้บ้างคนหลังเขาคอย
<laughs> เออ
ตะวันลอย โอ้ยที่ตกบันได
บ่ตอนแรก ตอนแรกว่ามันสิไปเอาติ๊บเอาคือพากันจูงมือกลับบัดนี้
พากันนี่ก็คือสั่งความสุข
อืมไปได้แท้โอ้อยากอยากฮ้องนำแม่นบ่นี่เรา
ก็เขาเขามาบางทีเขาเขาเกณฑ์เขาบางที
เอ้ากล้อง มาครับผมเดี๋ยวไปเยี่ยมยามถามข่าวน้องมานะซะก่อนอ้าวเราคือกีดกันด้วยน้ำเนี่ยบัดทีนี้เราคือพบรักข้ามแม่กลองแท้บัดทีนี้ <laughs> นี่นะครับเต้ยลาแล้วพี่น้องครับผมน้องก็อยู่นี่นะครับ ตอนนี้จะทอดข้าวแล้วแม่ <laughs> เมื่อกี้ลงมาหิวข้าวแห้งเลย
ได้คลิปเลยแล้ว
สั่งข้าวเต้นที่วัดเลยครับ
เหลือเงินพอสามพอสองร้อย
โอ้ <laughs> แม่แม่
บ่คือบ่ได้ขึ้นน้ำหมูแม่ได้ให้ตั้งแต่ซุมนี้บ่
ครับผม อืม ครับแม่โอ้ครับผมขอบคุณครับแม่
บ่ได้ค่ากับข้าวนำทางนะลูก
ยังว่าเมื่อกี้ลงมาพี่วุฒิว่าแม่เอิ้น เอิ้นมากินข้าวว่าซั้น
เออ
พากัน
มาดื่มซะก่อนเด้อ
แล่นลงมาแล้วแล่นเข้าเต็นท์พี่วัดเลยล่ะแม่ <chuckles>
อะลูกอะ
ครับ ขอบคุณครับแม่ โอ้ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เออ สองร้อยนะอันนี้จะเอากลับบ้านนะ
สาธุ <chuckles>
ล้างเกียงเอา
ขอบคุณครับแม่ ขอให้แม่รวย ๆ กว่าเก่าเด้อแม่เด้อ สาธุครับผม
เงินมาเกลี้ยง
แม่พากันกลับไสครับ
เมื่อเมื่อนั้นแม่โอนให้ห้าร้อยเลย
กระเป๋า
แม่นบ่แม่ครับ
นี่แม่แม่เดือนวันเพ็ญ
แม่แม่แม่ แม่โอนให้ห้าร้อยมื่อนั้น
โอ้ เออ
ขอบคุณครับแม่
ที่บอกว่าไม่บ่บ่ได้กินว่าจะไปกินพิซซ่ากันนั่นน่ะ
ว่า ครับ <chuckles> ขอบคุณครับแม่ว่าอยู่ เอ่อ จำหน้าบ่ได้เดะแม่ว่าใน แอ็กเคานต์ เนาะ อั่นแม่นครับผมผมก็บ่แม่นครับแม่
แม่แม่แม่บ่แม่บ่มีอาข้าวบ่มีอาข้าว
ครับผม โอ้ ขอบคุณแม่ครับ ขอบคุณแม่ครับผม
เห็นอยากกินพิซซ่ากัน
ครับ <chuckles> แต่ว่าเขามากับน้องนี่ล่ะแม่
กับแม่ยังแม่นฤแม่นฤมล
แม่นฤมล
แม่นครับ กับแม่นฤมลครับผม
ก็เลยโอนให้
ครับผมโอ้ขอบคุณแม่ครับผมมื้อนี้
จับกล้องให้เพิ่น
นะครับ ความอบอุ่นนะครับแม่ ๆ ครับ นี่แม่จะพากันกลับเลยบ่ครับ
จ้ากลับแล้ว
อืม ครับ
ว่าสิไปสิบสี่จังสิไป เพราะว่าสิบ
ครับ
มื้ออื่นก็สิให้ฟังคุณไป
อืม อ้าว พี่น้องครับ ให้น้อง เดี๋ยวให้น้อง เก็บของก่อนนะครับผม วันนี้ขอบคุณนะครับกำลังใจจากแม่นะครับผม มา น้องมานะด้วยนะครับ โอ๊ย มาครับผม โอ้ พระเอกผมคือแล้วกับหมู่แท้มื้อนี้
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ฮะ
เจ้าแต่งหน้าแบบที่เจ้าท้ายต้องกันเจ็ดแม่ เฮ้ย
แกสกาวเดือนไม่ไหวแล้วตอนนี้ยกไปแล้ว
ไม่ได้หัวหัวหน้ากันบ่ได้วะ
<chuckles> เมื่อกี้นางเอกเบียร์พาเฮ็ดหยังนางเอกเบียร์
แต่แนวมวน
พาเช็กน้อง เช็กน้อง เช็กน้อง <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
มันสิได้สีเขียวมาอีกแล้วเด้อีเมลอนมัน
แม่
โอ้เขาเห็นสุดสีเขียวแล้วไอ้ใช่ปะ
<laughs>
มันมันได้สุดอีเมลอนสีเขียวเด้อ
น่ารักบักคักเลย
ครับ <chuckles> ยังว่าอยู่
บัดทีนี้เออ ตรงคอนเซปต์ตรงคอนเซปต์ปอดเลยเออ
แม่นบ่แม่
น่ารักบักคักเลย
แล้วมันจะเอาสุดมันให้แม่ใส่กูจะไปลองใจแรงมา
แม่แม่สีเขียวแม่ไอ้
เอาอีหลีบ่
น่ารักบักคัก
เดี๋ยว ๆ ๆ เบียร์
เดี๋ยวไอเบียร์มันเอาสีเขียวลาเอาสีชมพู
สีชมพูเหรอ
ใส่คนละสีเลย
<laughs> โอ้ ก่อนสิกล้าขึ้นร้องบ่เนาะแม่นเนาะนี่เนาะ
กูกูว่ากูบ่ได้ลงง่ายกูบ่แล้วง่ายหรอกโอ๊ย
<chuckles> อ้าว พี่น้องครับผม ขอบคุณ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับผม บรรยากาศหลังฮ้านพี่น้องครับผม เราขออนุญาตเก็บชุดก่อนนะครับผม เปลี่ยนชุดซะก่อนนะครับผม มื้อนี้ มื้ออื่นเจอกันอยู่พระประแดงนะครับ ต่อก็แล้วกันครับ ขอบคุณทุกการกดไลก์กดแชร์ทุกการกด Subscribe นะครับผม ไปแล้วครับ